ขยับไปดูที่อียิปต์นะครับตำรวจก็สามารถรวบนะครับ4โจรแสบครับที่สวมหน้ากากนะฮะเป็นนักเตะชื่อดังเนี่ยออกไปปล้นในยามวิกาลนะครับเว็บไซต์ชื่อดังของอียิปต์นะครับรายงานบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่นมีคนร้าย4คนเนี่ยก่อเหตุปล้นร้านค้าในกรุงไคโรนะครับ4คนนี้แหละครับโดย4โจรนะครับได้สวมหน้ากากของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเป็นนักฟุตบอลชื่อดังของลิเวอร์พูลฮะเนี่ยแหละครับก็ทำหน้ากากแบบนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการปิดบังใบหน้านะครับถึงแม้ว่าพยายามที่จะหลบหนีแต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้ หลังการจับกุมนะครับพบว่าผู้ต้องหาทั้ง4รายเนี่ยมีปืนพกมีครีมตัดเหล็กแล้วก็โทรศัพท์มือถือ4เครื่องเพื่อที่จะตระเวนก่อเหตุปล้นร้านค้าในช่วงที่รัฐบาลนะครับสั่งล็อกดาวน์ประเทศเนื่องจากวิกฤตโควิด -19 สำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับก็คือนักกีฬาที่เป็นที่รักของคนทั้งอียิปต์ครับโดยเจ้าตัวนะครับก็เคยบริจาครายได้ส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับรวมถึงเงินบริจาคซื้อเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็ช่วยเหลือด้านการศึกษาให้กับประเทศบ้านเกิดอยู่เป็นประจำอันนี้ตัวจริงนะฮะที่ไปปล้นนั้นตัวปลอมใส่หน้ากากเป็นเขานะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เลยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้โควิด -19 จะเข้าไปก่อนจะไปสัมผัสกันแบบนี้ทำไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนคิดถึงการจะทำอย่างไรล่ะหนุ่มชาวอังกฤษเขาก็เลยคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเรียกว่าเป็นม่านไว้สำหรับกอดแล้วก็ป้องกันโควิดด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวชมคลิปกันหน่อยค่ะ
ครับ
But you've got to put your arms through the bottom one. Yeah? So your arms are through the bottom one. Okay? My arms go through the top one. And I can give you a hug. Amazing. How amazing is this? I've only designed with you in mind.
นี่ค่ะได้กอดกันแล้วต้องบอกว่ามีม่านกั้นตรงกลางเล็กๆเท่านั้นแต่ได้สัมผัสได้กอดกันจริงๆ
โอ้โห ครับ เห็นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าคุณยายตื่นเต้นมากนะฮะ
โอ้ดีใจเลยคือตั้งแต่วินาทีแรกเปิดประตูมาคือดีใจแล้วก็รีบเข้ามาหาม่านแบบนี้เพื่อที่จะมากอดหลานนะคะหลานคนนี้ชื่อว่าแอนโทนีคอลวินค่ะอายุ 29 ปีเป็นชาวอังกฤษเขาบอกว่าเขาต้องห่างจากคุณยายเนี่ย2 เดือนแล้วเพราะว่าเรื่องของโควิด -19 จะมาใกล้กันสัมผัสกันก็ไม่ได้นะคะก็เลยคิดค้นม่านอ้อมกอดกันโรคขึ้นมาเขาบอกว่าควักเงินไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยสักประมาณ 2,730 บาทซื้อม่านมาทำเองเลยค่ะคิดเองด้วย
ครับ
ส่วนประกอบก็เป็นม่านห้องน้ำคุณเถกง่ายๆเลยแล้วก็เป็นปลอกแขนพลาสติกกันน้ำได้ทำเสร็จเรียบร้อยก็รีบมาบุกเซอร์ไพรส์คุณยายเลยละค่ะอย่างที่บอกคุณยายเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วก็ดีใจนะตื้นตันใจแล้วก็รีบมากอดหลานแบบนี้เพราะว่าเป็นครั้งแรกในรอบกว่า2
ครับ
เดือนครึ่งที่ได้กอดหลานใกล้ชิดแบบนี้ละค่ะคลิปนี้มีคนถ่ายแล้วก็มาแชร์กันคนเห็นก็ปลื้มอกปลื้มใจไปตามๆกันเลยนี่ละค่ะ
คนที่ถ่ายก็คือภรรยานะครับของคนที่ออกแบบ การกอดแบบนี้นั่นเอง
ม่านค่ะ
ไปอัปเดตตัวเลขนะครับโควิด -19 ทั่วโลกกันหน่อยนะฮะข้อมูลล่าสุดนะครับปรากฏว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะครับพุ่งไปที่5 ล้านนะครับ 3,500 รายแล้วนะครับแล้วก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมนะครับอยู่ที่ 320,000 รักษาตัวหายแล้วนะครับ1.9 ล้าน สหรัฐนะครับมีผู้ติดเชื้อนะครับ 1,571,018 รายนะครับเสียชีวิต 93,542 ราย รัสเซียครับมีผู้ติดเชื้อ 300,000 กว่านะครับเสียชีวิต 2,972 ราย สเปนนะครับมีผู้ติดเชื้อ 278,803 ราย เสียชีวิต 27,778 ราย บราซิลนะครับมีผู้ติดเชื้อ 271,885 ราย เสียชีวิต 17,983 ราย และสหราชอาณาจักรนะครับมีผู้ติดเชื้อ 248,818 ราย แล้วก็เสียชีวิต 35,341 รายครับ